สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ไหมจะชวนทุกคนมาถักเดรสลายตาข่ายแบบนี้กันค่ะ โดยในต้นแบบนะคะก็จะเป็นสีพาสเทลเนาะ แต่เราไม่มีเราก็สามารถที่จะใช้สีใกล้เคียงได้นะคะ สีที่ใช้นะคะก็คือชมพูเขียวฟ้าส้มนะคะ เราไปเริ่มถักกันเลยค่ะ เราจะใช้ไหม baby silk 4 ply นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 เนาะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ จากนั้นจะถักโซ่ให้ได้ขนาด 32 นิ้วหรือขนาดตามไซส์ของเราเลยเนาะแล้วสมมุติว่าเมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงตรงหลักแรกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะควักไหมลอดผ่านหนึ่งหัวมุมเข็มนะคะ แล้วถักโซ่4หลักค่ะ จากนั้นพันหัวเข็ม2ครั้งที่เข็มของเราแบบนี้นะคะ แล้วแทงลงมาในหลักเดิมค่ะ ในหลักที่เราเลื่อนห่วงนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงบนเข็มนะคะ ควักไหมลอดผ่าน2ห่วงบนเข็ม ควักไหมลอดผ่านอีก2ห่วงบนเข็มนะคะ จากนั้นก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงไปในหลักที่2นะคะ เว้น1หลักไว้ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงบนเข็มค่ะ จากนั้นเราก็จะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แบบการถักแบบนี้เราเรียกว่าถักพอ2คอนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ หรือว่าในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า TR นะคะ เราก็จะถักพอ2คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วถักพอ2คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันในหลักถัดไปค่ะ หลักที่2นะคะ จะเว้น1หลักไว้เนาะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงหลักแรกนี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะไปเลื่อนห่วงตรงโซ่หลักที่4ค่ะ แล้วเราก็จะถักโซ่4หลักนะคะ ถักพอ2คอลงในหลักแรกค่ะ แล้วถักพอ2คอในหลักถัดไปเลยนะคะ ตรงหลักนี้นะคะ เราจะถักพอ2คอในแต่ละหลักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เวลาถักไปมันก็จะแบบ ดูขยายไปนิดนึงใช่ไหมคะ ก็เวลา ตรงนี้มันจะตึงเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราถักโซ่นะคะ ก็ถักให้หลวมๆหน่อยก็ได้นะคะ แต่ถักไปเดี๋ยวมันก็จะตรงขึ้นมาเองเนาะ เราจะถักพอ2คอลงในแต่ละหลักนะคะ สีส้มนี้เราจะใช้อยู่2แถวนะคะ และในแถวถัดไปเราก็จะใช้เป็นสีชมพู2แถว แล้วก็สีเขียว1แถวนะคะ แล้วก็สีฟ้าอีก2แถวค่ะ ก็จะจบตรงส่วนของ เกาะอกแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะถักให้ได้สี ตามที่เราต้องการนะคะ คือสีส้ม สีชมพู สีเขียว1แถว แล้วก็ สีฟ้าอีก2แถวนะคะ สีละ2แถวเนาะ เมื่อถักได้ตัวเกาะอกแล้วนะคะเราก็จะไปต่อเป็นเดรสโดยเราจะถักสีฟ้านะคะ
โดยยกเว้นสีเขียวนะคะ1 แถว
ให้เป็นโซ่4 หลักค่ะหลังจากนั้นเราจะถักพอ2 คอลงในหลัก
แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อส่วนที่จะเป็น ตัวกระโปรงไปนะคะ
เดียวกันกับหลักโซ่นะคะ ควักไหมขึ้นมาแล้วปลดออกทีละ2หลักนะคะ2ห่วง2ห่วงเนาะ จากนั้นถักพอ2คอลงในหลักถัดไปค่ะ2ครั้ง พอ2คอ2ครั้งลงในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ถักพอ2คอ2ครั้งลงในทุกๆหลักค่ะ เมื่อเราถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงตรงหลักที่4นะคะ หลักโซ่หลักที่4 จากนั้นจะถักโซ่4หลักค่ะ แล้วถักโซ่อีก1หลักนะคะ แล้วเราก็จะไปถัก พอ2คอลงในหลักตรงกลางนี้นะคะ ในหลักที่3เนาะ จากนั้นถักโซ่1หลักนะคะ แล้วถักพอ2คอลงในหลักที่2นะคะ หรือว่าหลักตรงกลางของตัวพอ2คอแบบ V นะคะ เราจะถักลงตรงกลางของตัว V ตัวพอ2คอแบบนี้นะคะ ถักโซ่1ค่ะ แล้วก็ถักพอ2คอลงตรงกลางระหว่างพอ2คอ ที่ ถักเป็นตัว V อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ถักโซ่1ถักพอ1คอในหลักที่2ถักโซ่1ถักพอ1คอลงในหลักที่2ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ จนมารอบ จุดตรงนี้เลยนะคะ เมื่อถักมาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะถักเลื่อนห่วงตรงโซ่หลักที่4นะคะ แล้วถักโซ่4หลักค่ะ จากนั้นเราจะถัก 1F นะคะลงใน1พอ2คอนะคะลงในหลักนี้ค่ะลงในหลักโซ่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักพอ2คอ2ครั้งลงในหลักโซ่ถัดไปนะคะ ถักพอ2คอ2ครั้งลงในโซ่หลักถัดไปค่ะ ก็จะถักเหมือนกับที่เราถักตรงหลักนี้มาเลยนะคะ จะถักแบบนี้ไปจนรอบนะคะแล้วก็ถักแถวที่เป็น พอ1คอ1หลักโซ่1หลักพอ2คอ1หลักแล้วก็โซ่1หลักพอ2คอ1หลักโซ่1หลักนี้อีก1แถวนะคะ ก็รวมกันแล้วสีฟ้าเราจะถักอยู่4แถวนะคะ ค่ะเราก็จะถักแบบนี้นะคะไป7ครั้งเนาะรวมอันนี้ด้วยนะคะก็ จะเป็น สีฟ้า4แถวสีส้มสีชมพู4แถว สีเขียว4แถว สีชมพู เนี่ยค่ะเรียงตามสีแบบนี้เนาะสีฟ้าเขียวชมพูส้ม ฟ้าเขียวชมพูนะคะแล้วก็จะเดี๋ยวเราจะไปถักขอบ ของ ตัวชายกระโปรงกันนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะไป4หลัก4แถว4แถวนะคะสีละ4แถว ไปเรื่อยๆเนาะจน ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ ลงในหลักแรกเลยนะคะตรงหลักโซ่1ตรงนี้เนาะ
เมื่อเราถักเดรสได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะเราจะทำปลายไหมของสีเขียวนะคะที่เป็นปมแล้วก็มา
ตรงนี้เราจะทำเป็นชายกระโปรงแล้วนะคะ เราก็จะถัก x หรือว่าคอทอลงในทุกๆหลักนะคะ
ถัก โซ่หนึ่งนะคะ
ในหลักโซ่ 1ก็จะถักคอทอ1หลักในหลัก
ลงในหลัก
พอ2คอก็จะถัก1หลักนะคะ เราจะถักหลักต่อหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบตัวชายกระโปรงเลยนะคะ เมื่อถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะเราจะเลื่อนห่วงตรงหลักแรกที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะ แล้วถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมได้เลยค่ะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงที่เป็นตัวเสื้อนะคะเราก็จะถักเหมือนกันเนาะตรงนี้ จะถักคอทอลงในทุกหลักเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาทำตัวสายคล้องคอกันนะคะ โดยเราจะวัดขนาดของตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ วัดตรงช่วง ที่เราจะทำเป็นสายนะคะ จะเว้นไว้8นิ้วนะคะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ข้างๆตัวเสื้อนะคะเว้นไว้4นิ้วเนาะ แล้วตรงกลางนี้ก็จะเป็น8นิ้วนะคะทำปลายไหมของสีเขียวให้เป็นปมนะคะแล้วเราก็จะมา ถักลงตรงที่เรามาร์กไว้เลยนะคะ แทงเข็มลงไปควักปมขึ้นมานะคะ แล้วถักโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไป แทงให้ทะลุทั้งสองเส้นเลยนะคะควักไหมขึ้นมาจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะควักไหมขึ้นมาค่ะก็จะมี3เส้นอยู่ บนเข็มแบบนี้นะคะเราก็จะถอด ออกให้หมดเหลือแค่เส้นเดียวเนาะแล้วก็ควักไหม ลอดผ่าน1ห่วงเข็มค่ะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไป ควักไหมลอดผ่านห่วงเข็มแทงเข็มลงไปในหลักถัดไป อันนี้มันจะหลุด ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะจับไว้ให้ดีเนาะ เราก็จะเลื่อนห่วง1ห่วงเข็มนะคะก็จะได้3ห่วงเหมือนเดิมแล้วก็ถอด2ห่วงแล้วก็ ควักไหมเลื่อนผ่าน1ห่วงเข็มนะคะ ค่อยๆเลื่อนผ่านไปทีละห่วงทีละห่วงเนาะ ถักขึ้นมาแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ ให้คล้องจากอีกฝั่งหนึ่ง มาอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเนาะ อันนี้เราเคยสอนถัก สายคล้องแมสไปแล้วนะคะแล้วก็ถักเป็นสายข้อมือไปเรียบร้อยเนาะ ถ้าใครไม่ดูนะคะก็สามารถกด ไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะคะ เมื่อเราถักได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเหลือแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก ควักไหมลอดผ่าน3ห่วงบนเข็มนะคะ แล้วถักโซ่1อีก1ครั้งค่ะ จากนั้นเราจะไปถักที่ตัวชิ้นงานของเรา โดยการแทงเข็มลงไปนะคะ ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านห่วงบนเข็มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ แทงเข็มลงไปในหลัก แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักของตัวเสื้อนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหม ลอดผ่านทั้งสองห่วงนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
จากนั้นถักโซ่ 1ค่ะ
กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากไหมนะคะ
แล้วก็ ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะเห็นว่ามันก็แข็งแรงอยู่นะคะ ค่ะลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ